สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับโค้ชจัมโบ้นะครับโอ้โหนี่นะครับขอบคุณนะครับ เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็สุดยอดมากเลยครับกับ guest speaker ของเรานะครับศาสตราจารย์ดรอังสุมานะครับ หรืออาจารย์แดงของเรานะครับ วันนี้นะครับท่านมาแบ่งปันประสบการณ์ที่ โอ้โหเชื่อว่าใครได้ฟังนะครับ เนาะ ก็คงก็คงจะ สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ได้มองเห็นเลยนะครับ ถึงวิธีการทำงาน อ่านะครับ วิธีการทำงานนะครับเอา การแบบเป็นทีมนะครับ แล้วก็ บทบาทหน้าที่นะครับของคนที่เป็น upline นะฮะ ตั้งแต่ผู้แนะนำติดตัวแล้วก็ upline นะครับ ไล่ลำดับขึ้นไปเลยนั่นเองนะครับ จะได้เห็นนะครับว่านี่แหละครับคือการพัฒนา ทรัพยากรมนุษย์หรือพัฒนาคนนั่นเองนะฮะนะกระบวนการในการสอนในการถ่ายทอดเทคนิคต่างๆนะครับ ให้กับทีมงานถ้าคุณทำอย่างนี้ นะครับ ทำงานแบบนี้กับทีมงานกับ downline เห็นไหมฮะ องค์กรมันถึงได้เติบโตไง ใช่ไหม ผมถึงบอกว่าเห็นไหมทีมงานนะฮะโค้ชปางทำยังไงใช่ไหมดรวีก็ทำแบบเดียวกันเห็นไหมครับ แล้วก็ถ่ายทอดมานะครับดรอังสุมาก็ทำแบบเดียวกัน เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละครับ ถึงบอกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าทุนมนุษย์เนาะ นะก็คือทรัพยากรที่มีคุณภาพ นะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังทำงานคนเดียว ใครที่แบบชอบฉายเดี่ยวนะครับ แต่ถ้าคุณนะครับ แบบ มีความรู้ความเข้าใจนะครับ หรือทำทุกอย่างได้เอง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอันนั้นไม่เป็นไร นะครับ แต่ถ้าคุณยังทำแล้วก็ยังไม่สำเร็จอ่ะทำแล้วก็ยัง ยังยังยัง ยังไม่ไปถึงไหนอ่ะ แล้วคุณยังไปทำคนเดียวอยู่อันนี้คุณก็ต้อง ต้องเอามาคิดแล้วนะ ว่าแสดงว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันมันไม่ถูกทางแล้ว ใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับขอให้นะครับจับมือกับ upline นะครับที่ ประสบความสำเร็จนะฮะเรื่องของ upline ที่เป็น role model นะครับนะหรือผู้นำต้นแบบ นะครับผมพูดย้ำหลายครั้งหนึ่งผู้นำต้นแบบนะครับ เดี๋ยว ผมอาจจะต้องมีนะครับ มีกำลังคิดอยู่นะครับ ว่าจะ จะจะเปิดสอนนะครับ อบรมเนาะนะฮะ training นะครับ เรื่องของผู้นำต้นแบบอย่างเดียวเลยนะครับเนาะเรื่องของผู้นำต้นแบบ ที่บริษัทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวกำลังดูจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะเพราะทุกคนเนี่ยคราวที่แล้วเราสอนกันนะครับที่ แคมป์ ซัฟไฟ ใช่ไหมฮะ แต่ครั้งนี้นะครับเราจะ สอนกันที่ Millionaire Castle เลยนะครับ ที่บริษัทเลย นะครับ เดี๋ยวเราค่อย วางแผนดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่า เวลาไหนที่มันเหมาะสมเพราะตอนนี้เรามีกิจกรรมหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่เราจะต้อง อ่าต้องทำ นะครับแทบไม่เว้นเลยนะครับแต่ละวันเลยนะตอนนี้นะ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแต่ว่า เรื่องของผู้นำต้นแบบเป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่ผมอยากจะเน้นย้ำนั่นเองนะครับแต่ว่า ครั้งที่แล้วเราก็ นะครับสอนได้ จำกัดนะฮะได้ได้ในวงจำกัดนะ นะก็คือคนที่เป็น sapphire นะแต่ว่า แน่นอนผมก็อยากให้คนใหม่ๆ นะ ที่กำลังเริ่มทำงานนะ ก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยนะครับนะเหมือนกับคอร์สสตาร์ทอัพ รับแสนอย่างเงี้ยก็เช่นเดียวกันนะครับนะเราก็อาจจะต้องมีการ จัดสตาร์ทอัพรับแสนขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ ใส่หัวข้อนะครับ เรื่องของ role model นี้เข้าไปด้วย นะ role model นี้เข้าไปด้วยก็คือผู้นำต้นแบบเข้าไปด้วย เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะฮะมันก็จะให้คอร์สสตาร์ทอัพรับแสนเนี่ย มีก็นะมี มีการวิวัฒนาการมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวค่อยมีโอกาสก็ค่อยค่อยค่อย ค่อยมาอ่า ประชุมร่วมกับผู้นำอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะเป็นวันผมก็จะขอมา ประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับที่บริษัทของเรานะครับน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ นะตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับเก้าโมงเป็นต้นไปนะครับนะคณะ กรรมการนะครับคณะทำงานนะครับกิจกรรม อ่า Fit Challenge ของเรา sixty Day Fit Challenge ของเรานะครับก็จะมาเริ่มทำมาเริ่มนะครับ เตรียมสถานที่นะครับเพื่อต้อนรับนะผู้เข้าร่วม challenge กันนะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคนที่จะ challenge นะครับก็ นะครับก็มากันได้เลยนะครับนะตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป นะครับ เช่นเดียวกันกับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับที่เรานะครับ ตั้งแต่เช่นเดียวกับเมื่อเมื่อครั้งแรกเนาะที่เราเริ่มสตาร์ทกันใช่ไหมครับเราก็จะมีการ วัด องค์ประกอบร่างกายนะครับนะเพราะตอนนี้เรามีเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายของเรา ตั้งอยู่ที่บริษัทแล้วใช่ไหมครับทุกคนมาวัดนะครับมาถ่ายรูปเก็บภาพทั้งหลายนะครับเพื่อที่ทางคณะกรรมการเนี่ยจะได้เอาข้อมูลเหล่านี้ไป ประเมินประมวลผลนั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้ตัดสินนะว่าใครนะครับจะ คว้าชัยชนะ นะครับ ในการ challenge ในครั้งนี้นั่นเองนะครับตาม เงื่อนไขกฎกติกาที่เราได้วางเอาไว้นะครับนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาวันนี้นะครับสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมนะครับแต่งชุดนะครับให้มันกระฉับกระเฉงนะชุดฟิตเนสชุดออกกำลังกายก็ได้นะครับนะวันนี้เราจะเป็น sport day กันนั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้มาวัด นะครับสัดส่วน มาวัด มวลกายกันได้อย่าง สะดวกนั่นเองนะครับก็ตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไป นะครับก็มาได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับ ก็ ในภาคบ่ายนะครับภาคบ่ายนะครับ ผมก็จะนะครับ เชิญนะครับใครนะฮะ ทุกท่านนะครับนะมาร่วมรับฟัง และ ประชาพิจารณ์นะฮะเขาเรียกประชาพิจารณ์นะครับ นะเกี่ยวกับ โปรเจกต์ นะฮะ ของ ที ทู อาร์ Pro ที่เราจะดำเนินการ นะครับตั้งแต่วันที่วันอาทิตย์ นะเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ นะตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไป ครับถือว่าเป็นจุดสตาร์ท สำหรับโปรเจกต์ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ ทุกคนนะครับที่มาร่วมนะครับกิจกรรม Fit Challenge ในวันนี้รวมถึงสมาชิก นะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมประชาพิจารณ์เข้ามาร่วมรับฟัง อัปเดตข้อมูลรู้ก่อนใครเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะขึ้นมาฟังได้ในภาคบ่ายนะครับ บ่ายโมงที่ห้องประชุม นั่นเองนะครับ นะครับซึ่งวันนี้นะครับมันเป็นผลประโยชน์นะครับของทุกคนเลยนะฮะมันจะเป็นผลประโยชน์ของทุกคนเลยนั่นเองนะครับ เพราะเรากำลังนะครับเพราะว่าเราได้จับมือกับ partner ก็คือ เค เอ็น มอบผลประโยชน์นะครับโอ้โหที่มันน่าตื่นตาตื่นใจ นะครับให้กับ พวกเรานะครับให้กับสมาชิก Top Up to Rich ทุกคน นะครับอ่านะครับบริษัท Innovative นะครับร่วมกับ เค เอ เอ็น นะครับมอบ ผลประโยชน์ต่างๆมากมายนะครับสำหรับโปรเจกต์ ที ทู อาร์ Pro นะครับแล้วก็ ที ทู อาร์ Coffee ด้วยนั่นเองนะครับ ให้กับสมาชิกทุกคน และเพราะฉะนั้นก็วันนี้นะครับก็อย่าพลาดเด็ดขาด นะครับ สำหรับการที่เราจะมาประชาพิจารณ์กันนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับโอ้โหใครพาคนมานะครับ ปิด เอ็กซ์ แอล ที โอ กันล้วนๆเลยกันล้วนๆแน่นอนนะเพราะฉะนั้นนะครับพรุ่งนี้นะครับ ภารกิจของทุกคนนะที่ต้องการความสำเร็จ นะ คุณก็แค่พาผู้โชคดีของคุณนะครับนะนะครับผู้โชคดีนะครับ มาฟังการบรรยาย นะแผนธุรกิจเลยนะครับจาก โค้ชอาจารย์กฤษนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยผมด้วยนั่นเองนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าการบรรยายตอนนี้ของเรานี่ เป็นการบรรยายที่มันแบบโอ้โห คือ สั้นง่ายสบายรวยอ่ะกระชับ ไม่เยินเยอะ นะครับฟัง ปั๊บ นะฮะ ไม่มีใครนะครับมานั่งเอ่อมันต้องมานั่งมาต้องมานั่งถามว่าจะเอาไซส์ไหนนะครับแต่เพราะทุกคนนะครับฟังปุ๊บทุกคน พร้อม เอ็กซ์ แอล เลย นะคุณต้องมาดูเทคนิคนะ คุณต้องมาฟังเองแล้วคุณจะได้รู้ว่าอ๋อนี่ไง เขาพูดกันแบบนี้นะครับทำไมเขาถึงสมัครกันแบบรัวๆกันนะครับ นะแล้วคุณยังไปพูดอย่างไหนอยู่ มันก็ ล้าสมัยแล้วนะครับยุคนี้มันเป็นเห็นไหมแม้แต่การบรรยายแผนธุรกิจของเราแล้วมันก็ยังต้องเป็นนวัตกรรมเลยนะครับมันก็จะต้องมีการวิวัฒนาการพัฒนาเพื่อให้มัน ให้มันมี อานุภาพมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ เราใช้การบรรยายแผนกันนะครับ โค้ชอาจารย์กีกับผมเนี่ยรวมกันเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมงแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องใช้เวลานานสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นครับก็ลองมาฟังเทคนิคการบรรยายดูนะครับสำหรับคนที่ต้องการความสำเร็จอ่ะนะคุณก็จะต้องเรียนรู้นะครับนวัตกรรมใหม่ๆนะ นะครับเพื่อที่คุณจะได้เอาไปเป็นเครื่องมือประยุกต์ใช้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ นะครับแล้วก็แน่นอนวันอาทิตย์นะนะครับก็ ผมอยากจะเชิญนะครับผู้นำนะครับผู้ที่ประสบความสำเร็จทุกคนเลยตั้งแต่ตำแหน่ง Sapphire และ เอาโทษทีแล้ว ตั้งแต่ตำแหน่ง Ruby ขึ้นไปนะครับโทษทีนะฮะ ตั้งแต่ตำแหน่ง Ruby ขึ้นไปนะครับ ไม่ดิ Sapphire เดี๋ยวเออนะโทษทีนะผู้ที่มีตำแหน่งทุกคนเลยนั่นเองนะครับนะ เข้ามานะครับที่บริษัทนะวันอาทิตย์นี้นะครับนะ นะครับเพราะว่าเราจะ ประกาศ นะครับโปรพิเศษนั่นเอง นะครับประกาศโปรพิเศษ โอ้ ผมเชื่อว่าทุกคนนี่นะครับ จะเอากระสอบมาใส่เงินกันทีเดียวได้เองนะครับก็นะครับเกี่ยวกับเรื่องของทีดูอัพโปรของเราด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับ นะฮะก็ขอเชิญผู้ประสบความสำเร็จทุกท่านเลยตั้งแต่ Sapphire นะครับขึ้นไปเลยนะ นะคือถ้าจะเอาทุกคนเนี่ยเดี๋ยวกลัวห้องมันจะไม่พอนะ นะมันจะแน่นเกินไปนะครับก็ขอเป็น Sapphire แล้วเดี๋ยวท่านที่เป็น Sapphire นะท่านก็จะได้เอาไปถ่ายทอด นะครับกับทีมงานท่านต่อไปนั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ นะ ก็ขอเชิญนะครับซึ่ง เวเวลาที่เราจะ ประชุมกันนะครับนะฮะก็ขอเป็นช่วงเช้านะครับ นะเพราะช่วงบ่ายเราจะมีบรรยายแผนธุรกิจใช่ไหมครับพอบรรยายแผนเสร็จปุ๊บหลังจากบรรยายแล้วเนี่ย ทุกคนก็ต้องไปทีปิดปิดกันนะครับไปปิดนะช่วยทีมงานปิดนั่นเองคีย์สมัครกันนะเราก็จะไม่มีเวลาช่วงบ่ายเนาะเราก็เลยขอประชุมนะครับในช่วงเช้านะครับนะก็นัดประชุมกันเลยนะครับตั้งแต่เก้าโมงนะครับเก้าโมง นะครับเพราะหลายท่านเดินทางมาจากต่างต่างจังหวัดด้วยนั่นเองนะครับแต่ก็ มากันแต่เช้าใช่ไหมครับก็เก้าโมงเช้านะครับนะนะครับสำหรับผู้นำ ทุกท่านนะที่อยากเข้ามาร่วมรับฟัง นะครับ ก็เก้าโมงเช้านะครับก็มาเจอกันนะครับที่ห้องประชุมด้านบนได้เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คืออยากจะประชาสัมพันธ์นะครับให้ ทุกท่านได้รับทราบในกิจกรรมในสองวันนี้นั่นเองนะครับก็คือวัน วันนี้ก็คือวันเสาร์ใช่ไหมครับอ่านะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์ นะก็เชื่อว่าโอ้โหเราจะ สนุกสนานนะครับยิ่งใหญ่กันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมต่อเนื่องนะครับที่หลังจากที่เรา เราเราจบกิจกรรม sixty Day Fit Challenge นะ ที่เราประเมินผลวันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับพรุ่งนี้เราก็จะมีกิจกรรมใหม่ นะครับนะกิจกรรมที่จะต่อเนื่องและต่อยอดแล้วนะครับหลังจากที่เราได้โอ้ผู้ที่ ร่วมกิจกรรมแล้วก็สมาชิกมากมายนะครับที่ได้ทดลองนะได้เอา โปรตีนนะครับรวมถึงกาแฟนะครับไปทดลองทานแล้วนะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์กันอย่าง น่าตื่นตาตื่นใจเมื่อคืนใครได้ฟังที่ห้อง Innovative เนาะ โอ้โหทุกคนนะครับก็จะได้ความรู้กันอย่างเต็มๆเลยนะครับนะจากวิทยากรจากคุณหมอโดยตรงนะครับ โปรตีนของเราเนี่ยมันสุดยอดมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไปพูดที่ใครไปพูดกับใครนะครับถามเราก็ต้องถามหาสารทุกข์สุขดิบจริงไหมเจอหน้ากันเนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญเลยนะครับคนไทยเรานะนะฮะสบายดีไหมจริงไหมฮะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะครับสุขภาพเป็นยังไง ดูนี่นั่นนะครับป่วยกันทุกคนนะครับนะป่วยกันทุกคนนะนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นหัวเจาะแต่ท่านต้องรู้เทคนิควิธีการจริงไหมครับแล้วก็ทำยังไงที่ท่านถึงจะได้ใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องมือ นะครับ นะครับไปชวนทำธุรกิจบางทีไปงานมันก็ดู hardcore เกินไป จริงไหมว่าเราก็ต้องมีหัวเจาะที่มันนุ่มนวลนะครับแต่ทรงพลังนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้นะครับแล้วเลยเพราะเรามีผลลัพธ์ที่มันชัดเจนนะครับคนที่ต้องการลดน้ำหนักอย่างเงี้ยนะครับคนที่ต้องการชะลอวัยคนที่ต้องการปั้นหุ่น อ่านะครับโอ้โหเรามีตัวอย่างนะครับนะเรามีผลลัพธ์ชัดเจนให้เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับหัวเจาะนี้นะครับเพราะว่าเราไป ถามสารทุกข์สุขดิบนะนะครับของเขาใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นทุกคนละครับนะอยากจะมีสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยที่เราจะเปิดใจและคุยนะครับเรื่องของสารทุกข์สุขดิบของเขาก่อนนะครับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ คนที่อยากจะประสบความสำเร็จนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด นะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะขอประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ